หิวหมูกระทะจังเลย ไปร้านหมูกระทะดีกว่า ฮะ หมูกระทะนี่นะ ว้าว เปิดใหม่แน่เลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นี่แล้วก็อยู่ในช่อง Lalin and Lalin นะคะหรือไม่ก็แปลภาษาไทยตรงกลางก็คือลาลินแหละลาลินนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามารีวิวหมูกระทะนั่นเองนี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นหมูกระทะแบบนี้เลยนี่โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ ส่วนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟขายกาแฟนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นทาโก้นะคะ ไม่รู้กี่บาท อันนี้ก็คือฮอตฮอทดอกนะคะนี่ ยี่สิบบาท โอ้ ต่อไปอันนี้นะคะก็จะเป็นผลไม้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตลาด ตลาดโอ้เข้ามากันแล้ว นี่หมูกระทะนี้แล้วก็มานั่งกินได้นี่นั่งขอบ นี่ นี่นั่งกินแบบนี้ได้นะคะ นี่อันนี้เป็นร้านกาแฟนะเขามาทำด้วยเพราะเขาขอสมัครพนักงานออกมาแล้วมาแล้ว ไอ้นะคะก็จะเป็นฮอตฮอต ฮอทดอกนั่นเองนี่ ไอ้มีไฟนีออนนะคะ ขายผลไม้ด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หมูกระทะห้าสิบบาทนั่นเองนี่ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านนะคะ โอ้มีคนเล่นไฟแล้ว นี่ หมูกระทะมีหลายอันเลยนะคะ นี่มานั่งกินได้ เอออันนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนี่หว่า โอเค นี่ อันนี้ก็ยังไม่ได้เปิด ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ หมูกระทะเพียบเลย แล้วก็มีร่มด้วยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่งั้นแดดมันจะออกนี่มีร่มด้วย เดี๋ยวแดดออกนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ขายฮอทดอกจ้า ขายฮอทดอกจ้า บ๊ายบาย ปิ้ว